สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เพลงแบ๊วมาก
ใครต่อยตาพี่พีทไม่ใช่คนถามใครต่อยตาพี่พีท พี่โจม
เพลงแบ๊วมาก พี่แต่งหน้าเองนะคะทุกคน
ใครเข้าอยู่นะ เดี๋ยวคุยกับน้องไอ้ไม่ต้องคุยกับน้อง
พี่เป็นแม่ชีค่ะ
ไอ้เดี๋ยวพี่ทำให้
นี่
แม่ชีอะไรนะพี่หมู
ไปเติม
มันชื่อเดินนันป่ะเรื่องเรื่องชื่อเดินนันใช่ครับจะบอกว่าพี่จุ๋มแต่งตัวรอตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับ
เดินนานเดินนานฮะ สี่โมงเย็นไม่มีจริง
สี่โมงเย็นไม่มีจริง ผมเหมือนใครอ่ะ
แม่แม่เขาเป็นแม่มด
เหมือนเหมือนในเรื่อง
เป็นแม่มด
อดัมแฟมิลี่อ่ะ
อ่าใช่
ผมก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ปุ่มอันนี้เป็นงานมองไกลๆมันเป็นงานมองไกลๆลูก
ไม่ค่ะ
<laughs> เป็นงานมองไกลๆลูก production เรามีแค่นี้ลูก
เป็นเป็นผี
คุณอย่ามาจับตัวฉัน
เป็นผียังน่ารักเลยอ่ะ <laughs> นี่มา
เอาจุ๋ม
เอ้ยผมขึ้นเอ้ยผมขึ้นกล้อง ขึ้น นานๆจะเห็นน้องได้ผมตรง
พี่จุ่มแต่งเองนะ
ขอลงไลฟ์แล้วนะครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไป
รบกวนกดตะกร้ากันให้ด้วยนะคะ
พี่จุ่มแพ้กุ้ง
วันวันนี้การบ้านเยอะ
พี่จุ่มแพ้กุ้ง
หมดเวลานอน
ขึ้นตา